หัสดีและควายเถื่อน
เอาเอาก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ เอาตั้งแต่ภูดอยซัน
อยู่ทางท้ายประโยค
เทงเทงแล้วครับ
บรรทัดนี้
มักคาไก แห่หอมหอมห้วย
พูดด้วย หอม
ห้วยแจแรงยางสง
ยางสูง
ภู ภูดอยซันและเหวตาด
ยางสูงภูดอยสัน และเหวตาด
ยางสูง ครับผม
ภูดอยสัน และเหวตาดพระลานหินคม สนละนา แม่ไหลเหงื่อย้อยพวกว่าอยากเห็นนะลูกน้อยแห่งสองหา นา ต่างมักมีแต่สัตว์นานาเที่ยวราสางตาในเสือหมี หัตถดีและควายเถื่อน แม่ซ้ำบ่มีเพื่อนพอสอง คน คนสยองลูกอยู่ คนสยองลูกเยือกเยือกแม่ที่สะดุ้งตื่นตกใจ นา โอ้ยหนอ กันนาเอ้ยน้องคอย คืดคอยคอยคอยใครจับเอาละสอน สองสัตว์วอนเรียกหาคู่คู่คู่ห้องวนอยู่เมื่อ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 หาง มีทั้งนกคุม และลวดลวดตู้เข้าทองเที่ยวทอเที่ยวเที่ยวทองคนดกห้องเสียงกองคมไพสน กาห้องไปมาบิน มวนเดี๋ยวว่าส่องแม่แจ่มเจ้า พันดวนมาตาม สองบุตรตาและพ่อพามจักนาว ไม่ปัดดีไปทั้งสองสีไว้ อ่อนน้อย ก็ตั้งหากเหลือใจ แท้ เด อติตังก็ลา นิติตาก็แล้วเท่านี้ก็แล้ว